ประกัน
นี่เหรอ
ให้กับขุนแพง หลานจำได้ไหมจำได้ไหม จำได้ไหมหลาน
อ๋อ นี่น่ะเหรอ มีนามว่าอุรสา
ไม่ไงตะโกนอยู่นั่นเอง
ที่เป็นตัวรางวัล จะมอบให้กับขุนแผนแห่งแคว้นพะเยา <laughs> ดูท่าทางแล้ว
มา
น่าเกรงขาม น่ากลัวมากๆเลย ใครเห็น ก็ต้องน้อมจำนน พอใจหรือยังกลัวมากๆเลย
อื้อหือ
กลัวตัวเองเขากลัว
นี่
พอใจยัง
นี่ผักทันเลย
พอใจยัง
ปากของเจ้าน่ะบอกว่ากลัวเรา
นี่
แต่สายตาและท่าทางของเจ้า มันเหมือนล้อเลียน
เรากลัวท่อนแขนของเจ้า
เดี๋ยวถอดแขนฟาดเลย
ยัง
คนอะไรยิ้ม
มันเหมือนล้อเลียน
คนอะไรยิ้มแล้วเหลือตานิดเดียว
ทำไมตาเล็กเซ็กซี่เอ้ย
ตาหรือหอยตลับ
หน้าเขากลมเนอะหน้ากลมเนอะ หน้ากลม
กลม กลมปิ๊บ
กลมกลมไปหมดเลย
แต่สายตาและท่าทางของเจ้า
อันนี้จะเข้าหัวหน้าอันนี้จะเข้า
มันเหมือนล้อเลียนและก็เยาะเย้ยกันชัดๆถ้าจะเป็นลูกผู้ชายจริง เราขอท้าสู้กับเจ้า
จะท้าสู้กับเราเนี่ย ถ้าหากว่าชนะนะจะให้อะไร
อยากจะได้อะไรขอมา
คนอะไรเอาผ้าม่านมาตัดชุด
ได้เลย
เหมือนผ้าม่านไอ้นี่เลย
ปากดีนะอีนานแหลม
ถ้าหากว่าชนะจะให้อะไร
อยากจะได้อะไรขอมา
อ่ะขอไปเลยขอให้เจ๊ง
ถ้าอย่างนั้น ขอ
นั่นไง ถูกใจ
ไปเลย
อะไรทะลึ่งอะไร
ก็มาทำเรื่องนี้
ทะลึ่งอะไรไม่ได้รู้เรื่องเลยเว้ยมันไม่รู้เรื่องเว้ยมันทะลึ่งเว้ย
ก็บอกขอ
เออ
อย่ามาทุเรศ
ทะลึ่งมึงพูดอย่างนี้มึงรู้เลยนี่คืออะไรอ่ะ
อ้าวกูไม่รู้แล้วมึงรู้ไงล่ะ
ไม่รู้
อ้าว
อย่างนี้รู้แต่ถ้าอย่างนี้รู้
อะไรวะ
อ่ะที่เขาประกาศยังไม่เคยเห็นหรอกนี่
อะไร
คาราบาวแดง
ไอ้บ้าลิโพ
เป็นสปอร์ต
สปอร์ตไง
อะไรเป็นสปอร์ต
ก็ได้ ถ้าหากว่า เราชนะเจ้าเราอยากจะได้อะไรต้องตามใจเราถูกไหม เราจะใช้ผ้าเพียงผืนเดียวสู้กับเจ้า
จบครับจบ
ส่วนเจ้าจะใช้อาวุธอะไรก็ตามใจ
แต่ถ้าข้าชนะเจ้าข้าขอตัดหัวเจ้า
ก็ได้ พูดเองนะ
หัวหัวล่างหรือหัวบน
มันมีกี่หัวล่ะ
หัวนิ้วโป้ ไปเอาผ้ามาเลย
โยมเอาผ้าให้หน่อย
เอาผ้ามาเอาผ้ามา
ปวดนี่นะจะฟันหับเดี๋ยวคอขาดกระเด็นเลย
ตัวโยนผ้าไปเอาผ้ามา
เมื่อยืนครั้งเย็นเย็น
จะทำไมฮะ
ไม่ อยากข่มเหง ผู้หญิง
เมื่อเดินชักช้าเลยเขาร้องตอนหนึ่งไม่มีอ่ะ
ไม่อยาก ยุ่งกับคนหญิง
ปากดีนะ
มองแล้วเป็นสิ่ง
ตามป่ะ
ยุ่งยาก
วัดป่ะ
ถ้าหากจะคิด บังคับ
ลุ่มล่าม
เราขอรับ
ลุมลาม
คำท้า เราจะใช้ พื้นผ้า
ลองปะ
ดีนะ
เพราะเมตตา คนหลั
ปากพอแล้วล้างด้วยนะ
ง ให้เธอเลือกอาวุธ
เติมมาเยอะ
ใช้ ให้สุด ฝีมือ ถ้าแพ้ท่าน ยอมนับถือ
จริงหรือเปล่า
ยอมเสียชื่อ เสียเชิง ถ้าแพ้ทาง
ๆให้
ยอมรับ
ให้เขา
ยอมให้เธอจับ เราฆ่า
สงสารผู้ชายใจกล้า จะยืนน้ำตาไหล จัง
ได้ยังคะ
เราอยากจะสอน คนจริง ที่เห็น ผู้หญิงเป็นแมว หากไม่สอน เสียงมึงแล้ว เจ้าคงแคล้ว
ผ้าอะไร
ทำเลิง วันนี้จะสอน ความรู้ ให้กับเจ้าหนู กระดัง
หลาน หลาน
ทำไม
หลาน
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้นพี่น้อง
ไม่ให้เขาเนี่ย แล้วก็บอกว่าปู่แกล้งปู่แกล้ง
เข้ามา
ใจเย็นๆ
หลบให้ได้แล้วกัน
ฟันไม่เข้า
ทำไม
อยากให้ฟันได้นะฟันให้ยักษ์แดกเลยเนี่ย
ฟันอีเหยิน
สนิมบาน
เอา อีกฝ่ายหนึ่งนั้น มีมีดเป็นอาวุธอีกฝ่ายมีผ้า
จริงเลย
ให้ดู
โอ้โห
ดีนะ
และแล้ว
ประตูที่ขวางเราแล้ว
เพลงดาบสุริยันจันทรา
ปล่อย
ต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าล้อมดาว
ลุกขึ้นมา
เอาไม่เก็บอ่ะ ใครเอามาเก็บ
นี่บอกเจ้านายเบาๆที่ช้ำในตายซะมั้ง
โอ้โห กว่าจะหมดเดือนเนี้ยนะ
ข้างข้างนอกก็ช้ำอยู่แล้ว
ปล่อย
กินกินยาไทยไปเยอะ
ปล่อยนะขี้โกงนี่เล่นแบบนี้ได้ยังไงบอกให้ปล่อยไง
รู้ได้ไงว่าขี้โกงแอบดูศรรามขี้บ้างไหม
ปล่อยนะ
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ขี้โกงมันไม่ยอมออก
ปล่อย บอกให้ปล่อย
ถูกจับตัวแล้ว
เออแพ้แล้ว
ยอมรับว่าตัวเองแพ้ก่อนสิ
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เออ อืม
แพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้วทำไงแพ้แล้วทำไง
จะรักอะไรขนาดนั้นไม่ไปไหนหรอก
ฮะ
ปล่อยสิ
แพ้แล้วทำตามเออ
แพ้แล้วไง
ไม่ปล่อยนะบอกให้ปล่อยไง
ก็แพ้แล้วทำไงทำตามสัญญาก่อน
เฮ้ยปล่อยนะ
เร็ว ไม่ไม่ทำใช่ไหมเอาเลยไม่ปล่อย
ขอขอช็อกขอ
ไม่ยอมแล้ว
ขอช็อกกระจุกทีนึง ยก น่ารักว่ะ
เอาคุณโชที่มากับเพจบอลเสกช่วยขยับรถด้วยครับ
พี่กองนี่เล่นแบบนี้ได้ยังไง
คุณโชนะครับอยู่ที่ไหนมาขยับรถด้วยครับ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ไม่เห็นเก่งเลย
คืนนี้เวลาทำการแสดงจะมีกันอีกนาน ศรรามเล่นกันยันเลิกเลยครับพี่น้อง
อ้าว ไม่เลิกแล้วจะกลับบ้านเมื่อไหร่
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
สลา
กราบขอบคุณครับ
บุพเพ
พอครับ
สัน
เดี๋ยวเหนื่อย
นิวาสที่ประสาทความรัก ที่รม
คู่ ใครคู่ เขา รักยังคอยเฝ้า ชม คอยพิรม เรื่อยไป
น้อง
อาบน้ำความหน้าขอบฟ้าความทัน บุพเพ ยังฝันประสบให้ได้พบ พบรัก กันได้ แอบทำไมอ่ะ
ห่างกัน แค่ ไหน เขาสูงบังกัน ไว้ รักยังได้
บูชา
แล้วรางวัลกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับน้ำใจที่มีกับศรรามครับ
ความรัก ศักดิ์ศรี รักไม่มี พรมแดน
มากครับป้าจำเนียน
รักไม่มี ศาสนา
ครับ
เแม้ใคร บุญญา ได้ ครองกันมา
พรหมลิขิตพาชื่อใจ
รักมา ขอเธอที่เคยที่รอ
นะแม่นะ
ความรักฉันนั้นในโทษ อย่าไปโกรธโทษรักไม่ได้
ไม่ใช่ บุพเพสันนิวาสแน่ใจ
รักกันได้ แค่ปลา
เล่นแบบนี้
โทอยู่ไหนครับมาช่วยขยับรถลงเตะนะครับ
ความรัก
พี่โทพี่โท
ศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มี ศาสนา แม้ใครบุญญา ได้ ครองกันมา
พรหมลิขิต พาชื่อ ใจ
รักมา ขอ เธอ ที่เคย ที่รอ ความรักเช่นนั้น ให้โทษ อย่าไปโกรธโทษรัก ไม่ได้
ไม่ใช่ บุพเพสันนิวาสแน่ใจ
มือเหม็นปะเนี่ย
รักกันได้ แค่ ปรา
ขอบคุณครับ เมื่อเกี้ยวไปแล้วเราจะไม่เกี้ยว impossible เป็นไปเสียไม่ได้ เออชื่ออะไรเหรอ
หาหนูเหรอ
ก็เหลือมึงคนเดียวแล้วล่ะ ไม่ได้ถามใครเลย
หนูอ่ะชื่อจิ๊จินามสกุลปีปะแป้ง
ฮะ
ชื่อจิ๊จินามสกุลปีปะแป้ง
ที่อื่นมีให้ปะทำไมปะ
เอ้ยนามสกุลหนูนะ
ปีปะแป้ง
จ๋า
ที่ว่า ทาโคโลนมั่งก็ได้นะจ๊ะ อืมกลิ่นเหมือนตีนเน่าเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
คนสวย
จ๋า
น่ารักจังเลยอ่ะ
บ้าเหรอ
สวยแท้ๆแม่คุณลุนช่องเอ้ย
บ้าเหรอน่ากินมาพูดทำไมเนี่ยโอ้ย
แหมคนมันน่ารักใครก็ต้องชมทั้งนั้นแหละจ้ะเธอจ๋า
บ้า เหรอน่ากินมาพูดอย่างเงี้ยโอ้ยเขินอ่ะ
น่ารักมากเลย ยิ่งอ่าน
แต่หนู
มันเหนียวมากเลย คนสวยพี่มีอะไรจะบอกเธอเป็นความลับมากเลย
พี่จะบอกหนูเหรอ
เป็นความลับมากเลยจ้ะ พี่มีอะไรจะบอกเธอแต่ว่าเธอห้ามไปบอกใครเลย
ได้เลยพี่
แม้แต่พี่เธอก็ห้ามบอกถ้าเกิดพี่รู้เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปบอกคนอื่นหมด แต่พี่มีความลับอยากจะบอกเธอเธอห้ามให้พี่รู้ห้ามให้คนอื่นรู้
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวพี่ไปบอกคนอื่นหมด
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจไหมจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
พี่เนี่ยตัวของพี่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
มีความลับ
จ้า
อยากจะบอกน้อง
จ้า
แต่ว่าเธอทำยังไงก็ได้อย่าให้พี่รู้
อืม หนูไม่บอกจะไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ถ้าเกิดศรรามรู้นะศรรามล้อตายเลย
อืมได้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 จ้า
แต่พี่มีความลับจะบอก
จ้าจ้าจ้า
เธอห้ามพี่ให้พี่รู้นะ
จ้า ถ้าผมขาดซะแล้ว
เอาหูมาเนี่ยหูมา
หัว อะไรอะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไอ้บ้าพี่บอกหนูสิ
มาอันนี้ของจริง
เป็นไร
ดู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 รูหูเธออ่ะ
เฮ้ย มีอะไรจะดูแล้วครับเนี่ย
เออเหอเออเหอไม่ที่หูด้วยนั่น ดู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 รูหูเธออ่ะ เออเหอเออเหอไม่ที่หูด้วย โอ้แม่สาววัยเธอทำไมไม่แคะ ปล่อยขี้หูแยะแล้วไม่คนสวย
เยอะเหรอ
มามะมามะพี่จะแคะให้
จริง
แต่พี่ไม่มีไม้พี่จะใช้
ตัวจริงเหรอ อะไรของมึงเนี่ย
พี่พี่ไม่มีไม้
ไม่มีไม้แล้วมึงจะใช้อะไรข้าพูดดีๆนะ
พี่จะใช้พี่จะใช้คัตเติ้ลบัตแคะ
โอ้ แม่
คนสวยขอหอมมือ มือเหม็นจัง
ว้า
มือใครวะ
มือมึงอะไร
แม่หนานยม
หาย
อีกสามวันเจ้าหลวงแห่งแคว้นพะเยาจะมาถึงที่นครเชียงรายเพื่อมาประลองคัดเลือกเป็นแม่ทัพทำไมหนานยมไม่มาประลองกับข้าละจ๊ะ